ทีมกันแล้วก็เป็นตัวแทนในการสื่อสารครับมอบหมายครับโดยนะครับผู้จัดการทีมและหัวหน้าทีมครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับโดยเฉพาะไม่มีโอกาสได้รับหน้าที่ตรงนี้แล้วและน้องๆทั้งสองคนครับ ได้รับหน้าที่นี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจครับอีกหนึ่งครั้งครับให้กับหัวหน้าทีมทั้งสองทีมครับ
ซึ่งต้องบอกว่าทั้งคู่นะครับ อกหักผิดหวังมาในรอบตัดเชือกนะครับ เจอกับทางด้านแชมป์เก่าครับโรงเรียนปทุมคงคานะครับจากกรุงเทพมหานครครับก็เสมอกันในเวลานะครับ และก็โดนจุดโทษเป็นทางด้านทีม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับตัดบอลไม่ได้ครับและลูกนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับจังหวะจ่ายออกไปทางด้านขวาครับและทะลุช่องมาลูกนี้ยังไงครับทะลุช่องอีกครั้งหนึ่งครับไม่ล้ำครับจังหวะแถวสองสอดขึ้นมาแล้วยิงแล้วโอ้โหบอลหลุดออกกรอบไปนิดเดียวครับเสาสองครับโอ้จังหวะจะ tap in ครับกึ่งยิงกึ่งผ่านครับของหมายเลข11นะครับ จังหวะนี้ครับแย่งกันอยู่ครับ เอามาเข้าทางของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับและลูกนี้รับได้หรือเปล่าไม่รับครับหลุดเดียวไปแล้วครับหลุดเดียวแล้วยิงลูกนี้ โอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำเฉยเลยครับ ไม่อยากจะเชื่อครับในช็อตนี้ครับของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเสียดายครับเป็นโอกาสที่ดีของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วครับ เอาละครับลูกนี้จ่ายทะลุช่องขึ้นมาครับและจังหวะนี้ครับไม่รับอีกแล้วครับหลุดเดียวไปแต่หลบหนึ่งครั้งแล้วยิงลูกนี้ครับโก 1-0ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำไปก่อนนะครับจากผู้เล่นหมายเลข10ครับนาทีที่17นะครับรัชนนท์คชเสนีนะครับ
ยูไนเต็ดครับผู้เล่นหมายเลข
โอ้โหนี่นะครับ
10 รัชชานนท์โคชเสนีครับ
จังหวะนี้ครับ speed ขึ้นไปครับหลุดขึ้นไปครับแตะหลบหนึ่งครั้งครับก่อนที่จะยิงด้วยเท้าขวาครับ ประตูแรกมาแล้วนะครับคู่ชิงอันดับ3นะครับ MOL Super Mark Football Festival นะครับ รุ่นอายุไม่เกิน15 ปีครับรอบชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ โอ้โหนี่นะครับ ได้ มาลานัดครับเปิดทะลุช่องขึ้นมาครับทางริมเส้นด้านขวาครับโดนสกัดทิ้งไม่ได้โดยแนวรับของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จังหวะนี้เบิ้ลบอลช็อตเดียวไม่รับได้ด้วยครับจังหวะ speed ไปเลยครับหลุดขึ้นไปหลุดเดียวไปแล้วก็ยิงติดแซฟผู้รักษาประตูครับไม่ได้ประตูที่2ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหเตะทิ้งไปก่อนครับผู้รักษาประตูของดรุณาราชบุรีครับพีรพลเติมอารมณ์ครับโอ้โห super save ครับเมื่อกี้ครับ จิรพัฒน์วารุณครับสั้นๆกับเพื่อนขอนเข้ามาได้ก่อนประตูจังหวะนี้ครับเข้าไปโก Go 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 1-1ครับนาทีที่21ครับหมายเลข24ครับฤทธิไกรเปลี่ยนสีครับภาพช้าครับนี่ครับ คอร์เนอร์เล่นสั้นๆครับและให้กับเพื่อนครับมองดูจังหวะในกรอบเขตโทษครับคอนเข้ามาครับบรรจงสร้างครับลูกนี้ครับแล้วก็พุ่งโขกครับโอ้โห จังหวะนี้ครับเข้าจุดโฟกัสเลยนะครับในการโขกลูกนี้ครับ เป็นประตูตีเสมอครับของดารุณาราชบุรีครับโล่งๆครับนะครับ เอาละครับดารุณาราชบุรีครับเปิดบอลเร็วไม่ล้ำหน้าครับหลุดเดียวไปแต่ลงไปลูกนี้ยังไงแล้วก็ยิงแล้วก็เป็นประตูเราโอ้ยโอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำครับเป็นเลข35ครับวงศธรจันตีครับยิงเข้าไปแล้วนะครับแต่ผู้ตัดสินครับยกธงออฟไซด์ครับ ก็ ทั้ง4ทีมครับจะได้รับถ้วยพระราชทานครับตามลำดับนะครับและลุกขึ้นมาครับในกรอบเขตโทษลูกนี้ดารุณาราชบุรีคอยเข้าไปแล้วโขกโอ้โหไม่โดนครับและจังหวะนี้ครับยังได้ครองบอลอยู่ครับทางด้านดารุณาราชบุรีครับมีโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำครับบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษโดนโขกสกัดไม่ได้ครับและจังหวะวอลเล่ครับลูกนี้ครับโอ้โหติดผู้เล่นแล้วก็ยิงอีกครั้งหนึ่งครับหลุดออกหลังไปครับและก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับโอ้อาจารย์เพชรขาวปังครับ ได้บอลอยู่ชิง 1-2 กันแล้วก็เปิดบอลยาวขึ้นมาแล้วหลุดเดียวไม่ล้ำหน้าครับจังหวะหลุดเดียวไปแต่ลบโอ้โหผู้รักษาประตูครับพีรพลเติมอารมณ์ครับโอ้โห เอาละครับมาดูช็อตนี้ครับเกมบุกของทางทีมดารุณาราชบุรีครับโอ้โหโดนสวนกลับครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นมาแล้วครับบุรีรัมย์ครับทะลุช่องไปลูกนี้จังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับและลูกขึ้นไปครับและจังหวะนี้ยิงและเข้าไหมโอ้ยโอ้โหไม่น่าเชื่อครับหลุดขึ้นไป2คนครับโอ้เจ้าตัวตัดสินใจยิงครับบอลเหินข้ามคานไปครับ โอ้โห นี่วิ่งไปนี่ครับดูก่อนนะครับดูจังหวะนี้ไม่ล้ำแน่นอนครับที่ทะลุช่องขึ้นมาให้กับหมายเลข13นะครับขึ้นไปครับทางด้านของเจษฎาพรปาลาลักษณ์นะครับเจษฎาพรปาลาลักษณ์ครับตัดสินใจครับแต่หลบและยิง ที่จะให้เสียบมุมเสาสองครับลูกนี้บอลหลุดออกหลังไปครับ โอ้เจษฎาพรปาลาลักษณ์ ยิง ยังเสมอกันอยู่ที่1-1นะครับ คู่ชิงอันดับ3นะครับ ผู้ชนะของคู่นี้ครับจะได้รับเงินบำรุงทีมนะครับ 15,000 บาทครับพร้อมถ้วยโอ้จังหวะยิงโอ้โหติดเซฟครับ เอาแล้วครับทิติวัฒน์ เนตรเก้าครับจะลงไปแทนทางด้านนิติไกรเปลี่ยนสีครับคนทำประตู ตีเสมอให้กับทีมครับจังหวะช็อตนี้ครับการเซฟของทางด้านผู้รักษาประตูครับพีรพลเติมอารมณ์ครับโอ้โหหลุดเข้าไปยิงครับไปเลข14นะครับณัฐกรรัตนสุวรรณเลยครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับ ดูเกมบุกของทางด้านดรุณาราชบุรีครับ สายจังหวะนี้ขอนเข้าไปในกรอบเป็นต้นแล้วลุกขึ้นไปยิงติดเซฟทางประตูครับไม่ได้ประตูขึ้นนำครับโอ้พลาดครึ่งแรกนี้ไม่เสียประตูครับพลาดครึ่งหลังนี้ดูว่าจะยังไงครับแล้วก็พักอกแล้วยิงลูกนี้ฉลามครับโอ้โหบอลยังไม่ไปไหนยังอยู่ในกรอบเขตโทษครับและลูกนี้ครับโค้งต่อยกับเพื่อนครับยังได้บอลอยู่ครับโอ้ล็อกสวยครับลูกนี้ก็ยิงปั่นสายแล้วก็โอ้ยโอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ โอ้ย หมายเลข3นะครับ วัชรพงศ์ศรีสวัสดิ์ครับโดนเปลี่ยนออกไปครับเพิ่งลงไปได้ในครึ่งหลังครับเอาหมายเลข36ครับลงไปนะครับ โอ้นี่ดูภาพช้านะครับทางด้านดรุณาราชบุรีนะครับโอ้ล็อกหนึ่งจังหวะแล้วปั่นสายด้วยเท้าขวาครับบอลมันเถินข้ามคานไปนิดเดียวเลยครับโอ้โหมันฮุกช้าครับถ้าฮุกเลสดาพรปาลาละครับทะลุช่องขึ้นมาลูกนี้โดนตัดบอลขึ้นมาครับ เบิร์ดบอลขึ้นมาช็อตเดียวลูกนี้จังหวะออฟไซด์แล้วนะครับล้ำหน้าครับอยู่ตัวคนเดียวครับและผู้ตัดสินครับ อาจารย์เพชรขาวปางครับ เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาหลังนะครับรีครับตีเสมอได้จากผู้เล่นหมายเลข21นะครับ หมายเลข24ครับขออภัยครับฤทธิไกรเปลี่ยนสีครับในนาทีที่21ครับ ก็กินกันไม่ลงครับ คู่ชิงอันดับ3นะครับ เข้าไม่เข้าครับลูกนี้ และก็ยิงติดเซฟครับโอ้โห โอ้โห super save ครับพี่ละมนเติมอารมณ์ครับนี่ครับโอ้โห ขอบคุณพระเจ้าเลยครับนี่ครับพี่ละมนเติมอารมณ์ครับเซฟลูกนี้ครับ โอ้ณัฐกรครับพลาดครับโอ้โหแม่มีกระโดดหลอกด้วยครับแล้วก็พุ่งไปทางขวานะครับ โอ้จังหวะยิงลูกนี้ครับติดเซฟเต็มๆเลยครับ โอ้โหสุดจริงๆครับ สกอร์ยังเสมอกันอยู่1-1ครับสกอร์รวมนะครับในการดวลจุดโทษยัง0-0นะครับและคนแรกนะครับ ของ เอ้าโอ้โห ติดเซฟครับโอ้โหนี่ครับสะใจเหมือนกันครับประวัติจงเจริญครับ super save ครับจังหวะพุ่งไปทางซ้ายครับโอ้ยนี่ครับยิงลูกนี้ครับโอ้โหการใช้เสียมุมครับแต่ว่าครับโอ้มือเร็วจริงๆครับประวัติจงเจริญครับทุกอย่างเท่ากันครับ คนแรกทั้งคู่พลาดครับโอ้โห ติดเซฟครับโอ้โห โอ้ โห super save ครับวีรพลเติมอารมณ์ครับสะใจเลยครับ โอ้เซฟได้ครับโอ้โหซ้ายก็ดีขวาก็เยี่ยมครับจังหวะพุ่งเซฟของวีรพลเติมอารมณ์ครับนี่ครับโอ้โหเต็มเต็มครับลูกนี้ครับ โอ้บรรจงสร้างแล้วนะครับจังหวะยิงครับแต่ไม่เข้าครับโอ้ดีสะใจเลยครับ ธีรพัฒน์กับจรเกียรติกุลลูกนี้ยิงเอ้า เข้าไหม เข้าไหม เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งครับผู้ตัดสิน ยกธงอยู่นะครับยังนะครับเข้าไปเข้าได้ครับลูกนี้ครับได้ครับเข้านะครับโอ้โห เข้านะครับโอ้นี่ทางด้านประพจน์จงเจริญขอคำชี้แจงครับอาจารย์บุรีครับธีรพัฒน์กำจรเกียรติกุลครับนี่ครับดูภาพช้าครับจังหวะยิงครับเหมือนไปโดนคานแล้วมันเด้งมันโดนผู้รักษาประตูเข้าไปหรือเปล่าโอ้โหบอลมันโดนคานแล้วเด้งลงพื้นครับแล้วเข้าไปแล้วควักออกมาจาก ข้างในครับโอ้ผู้ตัดสินเห็นชัดเจนครับยกธงเข้าประตูไปนะครับนี่ครับลูกบอลมันเด้งแล้วก็ควักออกมาจากด้านในครับโอ้ชัดเจนครับได้ประตูครับดารุณาราชบุรีครับ เอาละครับขึ้นนำครับ1-0นะครับสกอร์รวม2-1และคนที่3ครับของบุรีรัมย์ไม่พลาดครับตีเสมอได้ครับ เอาเข้าเหมือนกันครับ หมายเลข16นะครับภูทะเนศหนักแน่นนะครับนี่ซุปมาดังสำรองของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับลุ้นระทึกเลยนะครับดูจังหวะยิงของทางด้านภูทะเนศหนักแน่นครับยิงเสียบมุมเข้าไปเลยครับลูกนี้ครับ เอาละครับสกอร์ เสมอกันที่1-1ครับในการดวลจุดโทษครับสกอร์รวม2-2นะครับ และคนที่3ครับของดารุณาราชบุรีครับ เข้าไม่เข้าครับมาลุ้นกันยิงเรียบร้อยครับไม่พลาดครับ โอ้โห นนทกรญาติดุษฎีนะครับทำประตูขึ้นนำครับให้กับทีมดารุณาราชบุรีครับ3-2ครับสกอร์รวมครับสกอร์ในการดวลจุดโทษ2-1นะครับและ จังหวะยิงลูกนี้ครับแม่เฉียบขาดจริงๆครับนี่ครับดูครับดูภาพช้าในลูกยิงจุดโทษนะครับ ยิงแปรเลยครับลูกนี้ครับโอ้โหหลงทางครับผู้รักษาประตูของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับประพจน์จงเจริญนั่งลุ้นหนักแล้วนะครับตอนนี้
เลยนะครับ
วัดดวงครับยิงเรียบร้อยครับเสียบมุมครับโอ้โห ยิงสวยจริงๆครับลูกนี้ครับตีเสมอให้กับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลับมาเท่ากันครับ3-3ครับ และคนที่4นะครับโอ้โหดูภาพช้าครับลูกยิงครับเสียบมุมเข้าไปเลยครับ ทางด้านของชัยวัฒน์พึ่งพงศ์ครับ
ธิติวัฒน์เทียบแจ้งครับ
คนที่4นะครับ ของทางด้านทีม ดารุณาราช เข้าเพื่อขึ้นนำครับ จังหวะนี้ยิงและโอ้โหไม่พลาดครับขึ้นนำครับดารุณาราชบุรีนี่ครับเป็นไงโอ้โหโบกมือบอกผมสุดยอดโอ้นี่ครับดูภาพช้าครับจังหวะยิงครับ พุ่งถูกทางครับแต่ว่าปัดไม่ถึงนะครับลูกนี้ครับ บอลเสียบเข้าไปเลยครับ จังหวะนี้ครับโอ้พุ่งถูกทางแล้วนะครับทางด้านประพจน์จงเจริญนะครับแต่ว่า บอลมันเร็วและแรงครับเอาแล้วไม่เข้าครับมาลุ้นกัน จังหวะนี้ยิงโอ้เข้านะครับตีเสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ3-3ครับในการดวลจุดโทษนะครับนี่ครับ หมายเลข13นะครับจีรพัฒน์วารุณครับ จะดวลกับประพจน์จงเจริญครับถ้าเข้าคือชนะเลยนะครับดารุณาราชบุรีครับคน วูศรีได้สัญญาในการยิงครับวิ่งเข้ามาแล้วก็ยิงโกล เรียบร้อย เรียบร้อยครับจีรพัฒน์วารุณครับพาทีมดารุณาราชบุรีครับปิดฉากในประตูสุดท้ายครับ คว้าอันดับ3ไปครองครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เสมอในเวลา1-1ครับแล้วก็ดวลจุดโทษนะครับชนะไป4-3ครับสกอร์รวม5-4นะครับก็ขอแสดงความยินดีครับกับ โรงเรียนดารุณาราชบุรีครับคว้า ถ้วยประธานนะครับของมูลนิธิ Miracle of Life นะครับแล้วก็เงินบำรุงทีมครับ 15,000 บาทครับ โอ้โห ส่วนทางด้านสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้ อันดับ4ไปครองครับในรายการนี้ครับ MOL Super Mark ฝากกันเพื่อผลักดันเยาวชนสู่เวทีสากลครับ ใน ระดับ นักฟุตบอลยอดเยี่ยมนะครับ ของ ในครั้งนี้ครับเป็น ผู้เล่น เงินบำรุงทีมแล้วก็ช่วยนะครับ ดาวซันโวครับอยู่ที่ดารุณาราชบุรีครับแล้วก็ผู้เล่นยอดเยี่ยมครับ MVP ครับอยู่ที่ ดารุณาราชบุรีครับ2รางวัลเลยนะครับ ดาวซันโวนี่เป็น ทางด้าน
ครับขอขอบคุณครับทางผู้บริหารระดับสูงครับของโรงเรียนดรุณาราชบุรีเป็นภาพที่สวยมากเลยครับ ภาพนี้จะอยู่ใน บันทึกประวัติของการฟุตบอลน้องๆนะครับอีกหนึ่งความภูมิใจของจังหวัดราชบุรีครับขอขอบคุณครับ